ให้ไ,ได้นะปึ๊บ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 เอาตัวิมาได้แต่วมันหล่มันล้องแล้วทำไงไม่ให้มันหล่ล่ะลื่นหล่น เียแลนะอะไรออีกครั้งเดียวอีกครั้ง <c oughs> อีกครั้งเดียวเท่านั้นเอาพ่อควักให้แตหนูใช้คืนให้โอ้โหผู้จริงไอสองคนนี้หลอกวะ่ะหรือตู้หลอกวะ่ะพอคลิปไดทั้งสองตัวนะมิง ก็คีบได้สองตัวไงแต่มันไม่ออกมาไอ้อรงกญแจกมันลอกไม่เห็นไทยด้ยองกญแจก็ไม่ได้องกแจกทตั้งเท่าไหร่แล้วยี่สชายคลีนพอหยอดอีกมะ ขอบคมันโลกจับได้แล้วก็ไม่